สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราจะมาสอนโหลดไอ้นี่นะครับ GTA 3 นะครับ ถ้าใครพร้อมแล้ว ก็ไปรับชมคลิป แล้วก็จะเป็นการสอนโหลดด้วยครับ และมีลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับ ลิงก์เกมนี้ครับ โอเคครับผม 1 2 3 ไปกันเลยวู้ฮู้ โอเคครับ ถ้าทุกคนเข้ามาในลิงก์ผมนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บก็รอนะครับ ปุ๊บก็เข้าในแอปแตกไฟล์เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ กดตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลด โอเคครับท่านผู้ชมครับ ตะกี้ผมตัดเพราะว่าจะต้องลบไฟล์ที่ผมโหลดไว้ครับ ทุกคนนะก็กดตรงนี้นะครับ นี่ไฟล์ตัวนี้ กดไปปุ๊บ แล้วกดตรงนี้ แล้วกดตรงนี้ด้วย เดี๋ยวผมตัดไปต่อเสร็จเลยละกัน โอเคครับ เสร็จแล้วปุ๊บจะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ ทุกคนกดค้าง แล้วกดคัด แล้วทุกคนก็กดออกนะครับ กดคำว่า แล้วไปคำว่า PSP ครับ แล้วกดตรงนี้ แล้วกดวางตรงนี้ครับ สีเขียว ปึ๊บ วางเสร็จแล้วปุ๊บก็รอนะครับ รอเสร็จปุ๊บก็ ออกเลยครับ แล้วกด PSP ตะกี้ผมกดตรงนี้นะ นี่ ตรงนี้แล้วก็วาง วางเสร็จปุ๊บก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ แล้วก็รอ โอเค แล้วกดตรงนี้ครับ แล้วก็ว่า PPSPP ครับ ได้แล้ว ถ้าใครไม่มีไฟล์ตัวเกมนี้ครับ ก็กดไปคำว่าเกมอื่นๆนะครับ เกมนี้ไม่ใช่เน็ตด้วยนี่หว่าลืม กดคำว่าเกมอื่นๆเลย ถ้าไม่มีไฟล์ตัวเกม มันจะมีไฟล์ตัวเกมนี้ครับ แต่ว่าต้องเข้า PPSPP ก่อนนะครับ นี่กด PSP เสร็จปุ๊บก็เข้าในนี้เลยนะครับ นี่เสร็จปุ๊บก็กดตรงนี้ นี่ครับ ปุ๊บ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับ ให้ทุกคนได้สอนโหลดเกม นะครับ นั่นนี่ เล่นได้จริงนะ ผมไม่ได้ตัดต่อ นะครับ เดี๋ยวผมบอกเลยว่าผมพูดจริงหรือเปล่าอะ ว่าผมตัดต่อหรือว่าพี่หลอก เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ นี่ครับ เดินได้ครับ ขยับได้จริงๆนะครับ นี่ครับ กดสี่เหลี่ยมขึ้นรถนะครับ นี่นะครับ นี่ กด X นี่กด X ดูกด X นี่มันก็จะขับ นี่ โอเคครับผม ตอนนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมโอเคครับผมนะก็ มีสปอนเซอร์ด้วยนะครับผมนะ นะ เอ้ยพูดเล่นดีไม่ได้มีสปอนเซอร์ <laughs> โอเคครับผมอะ ตอนนี้นะครับ แล้วเราก็จะปิดคลิปไปแล้วนะครับกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์ กดไลค์พอนะครับผม กดไลค์พอ
มาเจาะมาเจาะเด้อ